<sighs> ไม่ได้
ทำไมล่ะชิงเจ๋อ ทำไมคุณใจร้ายขนาดนี้ คุณไม่รักฉันเลยเหรอ ไม่มีความผูกพันกับครอบครัวเราเลยใช่ไหม
<sighs> เคยรัก แต่ความรู้สึกที่ผมเคยมี มันค่อยๆเลือนหายไปในช่วง7 ปี ผมเป็นแค่คนส่งอาหาร ไม่มีคุณสมบัติจะแต่งกับคุณ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะได้รับความรักจากคุณ ยิ่งไม่สมควร แย่งตำแหน่งของคู่หมั้นคุณมา ความรักของคุณ ผมไม่คู่ควร
อย่านะชิงเจ๋อ
<sighs> สุยจิ้งโหล ความสัมพันธ์ของเราทุกอย่างที่เราเคยผ่านมา ถือว่าเป็นละคร ที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็แล้วกัน
ชิงเจ๋อชิงเจ๋อ เขาตั้งใจจะตัดขาดจากฉันจริงๆชิงเจ๋อ เมื่อก่อนฉันปฏิบัติกับชิงเจ๋อและเทียนเทียน แย่มากเลยจริงๆ ระหว่างเราแม้แต่รูปถ่ายร่วมกันก็ไม่มี ภาพถ่ายแต่งงานที่เขาเอาไป เป็นภาพเดียวที่เราถ่ายด้วยกัน กว่าจะรู้ว่ารักเขาแค่ไหน ก็เมื่อวันที่ต้องเสียเขาไป
ประธานสุยผมหาที่อยู่ของแม่กู้ชิงเจ๋อเจอแล้วครับ บางทีอาจช่วยคุณให้ได้กู้ชิงเจ๋อคืนมาได้
รีบส่งที่อยู่มา ที่แท้บ้านชิงเจ๋อรวยขนาดนี้ เขากลับยอมเป็นพ่อบ้านให้ฉัน แกล้งทำเป็นคนส่งอาหาร หลายปีนี้ฉันทำอะไรอยู่ ปล่อยคนที่ดีอย่างชิงเจ๋อทิ้งไป แล้วไปหลงคนหลอกลวงอย่างหลินซูหยวน
เธอมาทำอะไร ตระกูลกู้ไม่ต้อนรับเธอ
แม่คะ ฉันรู้แล้วว่าฉันผิด ดูนี่สิคะ ของพวกนี้ฉันซื้อมาขอขมาคุณแม่ จากนี้ไป ฉันจะดีกับชิงเจ๋อค่ะ
ตั้ง7 ปีเพิ่งรู้ตัววันนี้เหรอว่าต้องดีกับเขาน่ะสายไปแล้ว
แม่คะ ฉันรู้ตัวจริงๆว่าผิด ให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง ช่วยพูดกับชิงเจ๋อให้ที ฉันสัญญาจะไม่ทำผิดอีกแล้ว ฉันจะ ดูแลชิงเจ๋อกับเทียนเทียน
ลูกชายกับหลานสาวฉันตอนนี้ไม่ต้องการเธอแล้วบ้านเราก็ไม่ต้อนรับเธออีกไสหัวเธอออกไปซะ ชิวชิว
แม่คะ ขอร้องล่ะ บอกที่อยู่ของพวกเขาให้ฉันหน่อย ฉันอยากเจอพวกเขาจริงๆขอร้องล่ะขอโอกาสให้ฉันชดเชยให้พวกเขาเถอะ
ยังจะไปหาเขาอีกไปรบกวนสองพ่อลูกอีกเหรอฟังให้ดีนะเป็นไปไม่ได้อย่ามายุ่งกับครอบครัวเราอีกรีบออกไปซะยาม ลากตัวเธอออกไป
แม่คะแม่คะฉันขอร้องแม่คะ ปล่อยนะปล่อยฉัน
ใส่หัวไป
แม่แม่ แม่ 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 แม่เปิดประตูเถอะฉันขอร้องแหละแม่ แม่
ประธานสุย
รีบจัดงานแถลงข่าว ฉันจะออกมา ขอโทษต่อชิงเจ๋อ
ประธานสุยคะคุณไม่ได้มาทำงานเป็นอาทิตย์แล้วขอถามว่าจริงไหมคะคุณเคยมีสามีลับๆและตอนนี้หย่ากันแล้วมีข่าวลือว่าเพราะคุณอารมณ์รุนแรงจึงทำให้ครอบครัวแตกแยกเล่าเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะประธานสุยช่วยบอกรายละเอียดการหย่าได้ไหมคะ
ใช่ค่ะประธานสวีช่วยเล่าละเอียดหน่อยได้ไหมคะเล่าให้ละเอียดหน่อยค่ะ
ข้อแรก ฉันกับสามีหย่ากันจริง แต่ความรักของเรายังไม่จบ ถ้ามีใครปล่อยข่าวลืออีก กลุ่มสุยของเราจะดำเนินการตามกฎหมาย ข้อที่สอง งานแถลงข่าววันนี้ ฉันจัดขึ้นเพื่อสามีฉันกู้ชิงเจ๋อโดยเฉพาะ วันนี้ณที่แห่งนี้ฉันขอพูดกับสามีฉันกู้ชิงเจ๋ออย่างจริงจังว่า ขอโทษ ขอโทษค่ะ
พ่อดูสิคะ คุณน้านี่นา
ตลอด7 ปีที่ฉันละเลยฉันผิดเองฉันไม่ควรทำแบบนั้นกับพวกคุณเทียนเทียนชอบสวนสนุกใช่ไหม แม่ซื้อสวนสนุกแล้ว อีก3 วันจะเปิด หวังว่าตอนนั้น คุณจะพาเทียนเทียนมาด้วย
สุยจิ้งโหลความรักที่มาช้าย่อมไร้ค่า ป่านนี้แล้วยังจะมายุ่งไม่เลิกมันจะมีความหมายอะไร
พ่อคะ คุณน้าจะพาพวกเรากลับไปเหรอ ถ้าเรากลับไปแล้ว คุณน้าจะดุด่าหรือตีหนูเหมือนเมื่อก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรนะพ่อจะอยู่ด้วยตลอดไปจะไม่มีใครทำร้ายหนูตราบใดที่เรายังไม่อยากกลับ ก็ไม่มีใครบังคับเราได้
อืมพ่อคะ หนูหิวแล้ว
<laughs> จ้าพ่อทำอาหารให้กินดีไหม รอแป๊บนะ
จากผลการสืบที่อยู่ของกู้ชิงเจ๋ออยู่ที่นี่ ดูท่าจะเข้าไปไม่ง่าย คงต้องให้ยามช่วยติดต่อให้
จะพบใครครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อกู้ชิงเจ๋อให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันเป็นภรรยาเขา พวกเรามีปัญหากันนิดหน่อย ช่วยติดต่อเขาให้หน่อยนะคะ
เป็นภรรยาคุณกู้แต่เข้าไม่ได้เนี่ยนะ ก็ได้ ผมจะลองติดต่อให้ คุณกู้ มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเป็นภรรยาคุณครับ คุณกู้ มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเป็นภรรยาคุณครับ บอกว่าอยากเจอคุณ คุณจะให้เธอเข้าไปหรือว่า
ให้เธอกลับไป ฉันไม่ขอเจอ
เข้าใจแล้วครับ ผมจะไล่เธอกลับ รีบไปซะ คุณกู้ไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำ ผู้หญิงแบบคุณผมเจอมาเยอะ พวกที่พยายามมาเกาะคนรวยใช่ไหม เดี๋ยวนี้อ้างเป็นเมียแล้วเหรอไสหัวไป
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้แอบอ้าง ฉันเป็นภรรยาเขา เป็นแม่ของลูกเขา ถ้าไม่เชื่อก็โทรถามอีกที
ผมไม่มีเวลามาเล่นพ่อแม่ลูกด้วยนะ ไปให้พ้น อย่ามารบกวนการทำงาน
จริงเหรอทำไมไม่ให้ผมเข้าบริษัทล่ะ ที่ผ่านมาผมผิดเอง เพราะผมรักคุณมากเกินไปเลยพูดเรื่องแบบนั้นกับกู้ชิงเจ๋อ ให้อภัยผมเถอะ เที่ยวเที่ยวรอแม่กลับบ้านอยู่นะ
ฉันไม่ใช่แม่ของเขา ถ้าอยากหาแม่ให้เขาก็ไปหากันเองสิ เทียนเทียน ลูกจะไปไหนเหรอ ให้แม่ไปด้วยได้ไหม
คุณนะ หนูไม่มีแม่ค่ะ อย่าพูดมั่วๆเลยนะ
เทียนเทียนไม่ยอมรับฉันแล้ว เป็นเพราะฉันทำเกินไปจริงๆ ทำให้เทียนเทียนไม่รับฉันเป็นแม่ ไม่เป็นไรนะเทียนเทียน ตอนนี้ยังไม่ยอมรับแม่ก็ไม่เป็นไร แต่ลูกจะให้โอกาสแม่สักครั้งได้ไหม ให้แม่ได้ชดเชยความผิดพลาดที่เคยทำไว้
สุยจิ้งโหลคุณอย่าขวางทางเลย ผมต้องพาเทียนเทียนไปงานภาพวาด อย่ามารบกวนพวกเราเลย
ประธานสุย
ช่วยสืบให้หน่อย เทียนเทียนไปงานภาพวาดที่ไหน
รับทราบ
เป็นงานภาพแบบไหน
เป็นงานของเธอเองครับ
ที่ผ่านมาฉันมองข้ามไปเหรอ ถึงไม่รู้เลยว่าเทียนเทียนมีพรสวรรค์ขนาดนี้ ฉันเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลย ถ้าลูกให้โอกาสฉันแล้วก็ ฉันจะชดเชยให้เธอเป็นร้อยเท่าพันเท่า
รายได้จากการประมูลในวันนี้จะบริจาคให้สถานสงเคราะห์ทั้งหมดเพื่อให้เด็กๆได้เจอแม่ ไม่พูดมากแล้ว เริ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่คือภาพวาดชิ้นแรกของเทียนเทียน ภาพนี้เต็มไปด้วยความโหยหาความรักจากครอบครัว และความไร้เดียงสาของเด็ก ผลงานชิ้นแรกนี้เริ่มต้นที่150,000ครับ
250,000
250,000
300,000
300,000 300,000ครั้งที่หนึ่ง300,000ครั้งที่สอง
300,000นี่ถือว่าสูงมากแล้วนะ
น่าจะเป็นราคาสูงสุดแล้วล่ะ300,000ครั้งที่สาม
500,000
500,000
แค่ภาพวาดของเด็กมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอคุณหนูบ้านไหนกันเนี่ยมือเติบจริงๆ
มีค่าหรือไม่มีไม่สำคัญที่สำคัญคือช่วยให้เด็กได้เจอแม่
500,000ครั้งที่หนึ่ง500,000ครั้งที่สอง500,000ครั้งที่สามปิดประมูลเชิญคุณผู้หญิงขึ้นมาบนเวทีเทียนเทียนมีช่อดอกไม้จะมอบให้ครับ
คุณนะ ขอบคุณสำหรับความเมตตานะคะ หนูไม่มีแม่มาตั้งแต่เด็ก หนูก็หวังว่าเด็กคนอื่นๆ จะได้พบกับแม่ของตัวเองเหมือนกัน
เทียนเทียน ให้โอกาสแม่อีกสักครั้งได้ไหม
คุณนะคะ เด็กๆในโรงเรียนอนุบาลทุกคนจะขอบคุณคุณที่ช่วยให้พวกเขาได้เจอแม่
ไปหาย่ากันเถอะนะ
<laughs>
กู้ชิงเจ๋อ ขอโทษนะ ฉันรู้ดี อาจจะเป็นการรบกวนพวกคุณ แต่ในฐานะแม่ของเทียนเทียนภรรยาของคุณ ฉันยังอยากขอโอกาสพวกคุณอีกสักครั้ง พวกคุณจะให้โอกาสฉันได้ชดใช้ไหม
คุณไม่ใช่ภรรยาผมแล้ว เราหย่ากันไปแล้ว เมื่อก่อน เทียนเทียนเฝ้ารอความรักจากแม่ แต่คุณไม่เคยเห็นเธอเป็นลูก ตอนนี้เราไม่ต้องการมันแล้ว กรุณาอย่าหน้าด้าน มาขอให้คืนสถานะแม่ให้ตัวเองเลย เรื่องราวในอดีตทั้งหลาย เพื่อเห็นแก่เทียนเทียน ผมก็ให้อภัยไม่ได้อยู่ดี
ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ เป็นความผิดของฉันเอง ฉันทำผิดกับพวกคุณพ่อลูก
หลานรักของย่าหนูมาหาย่าแล้วเหรอคนนี้น่ะคือคุณน้าอันของหลานเรียกคุณน้าสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะนะอัน
สวัสดีจ้าเทียนเทียน
แม่
โอ้ยแม่ลืมแนะนำพวกเธอเลยมามามาหลิงเย่นี่แหละลูกชายไม่ได้เรื่องของป้าตอนนี้กลับมาโสดอีกครั้งแล้ว <laughs> ลูกชายของป้ากู้ต้องเป็นชายหนุ่มที่เพียบพร้อมแน่จะไม่ได้เรื่องได้ยังไงคะนี่ลูกเศรษฐีอันดับหนึ่งเมืองหลงเหรอดีที่สุยจิ้งโหรมีตาแต่ไร้แววไม่งั้นฉันคงไม่มีโอกาสแบบนี้หลิงเย่ของเรานี่ปากหวานจริงๆลูกแม่ยังไม่รีบทักทายหลิงเย่อีก
คุณอัน สวัสดีครับ
คุณกู้สวัสดีค่ะ
<laughs>
อ๋อได้ยินมานานว่าป้ากู้มีหลานสาวทั้งฉลาดทั้งน่ารักแถมได้ที่หนึ่งในการแข่งเลโก้อีกวันนี้พอได้เห็นเทียนเทียนก็รู้เลยว่าน่ารักกว่าที่ลือกัน ดูนี่สิ นี่คือเลโก้ที่น้าซื้อให้หนูนะ ชอบไหม นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณนะ หนูชอบมากเลย
นางเด็กบ้านี่ ทำไมเห็นของเล่นแล้วเฉยเมยแบบนี้ คุณนายกู้เห็นแบบนี้จะยอมให้ฉันแต่งเข้าบ้านนี้ได้ยังไงล่ะ จริงสิ เทนเทนจ้าวันนี้น้าว่างพอดีเลย ไปเที่ยวข้างนอกกับน้าดีไหม ไปกับพ่อด้วยนะ ไปเที่ยวเหรออ้อดีเลย พอดีเลยนะ จะได้คุ้นเคยกันมากขึ้น
แม่ เทียนเทียนยังอยู่ตรงนี้นะ
จ้าจ้าจ้ายังไงพวกเธอก็ลองคบหากันดูก่อนนะโธ่แค่พาเทียนเทียนไปสวนสนุกเองค่ะ ถือเป็นของขวัญในการเจอกันครั้งแรกไม่ได้มีเจตนาอื่น
สวนสนุกเหรอ ตอนนั้นไปสวนสนุกเทียนเทียนตะโกนเรียกแม่ จากนั้นสวีจิ้งโหลก็ไม่ยอมพาไปสวนสนุกอีกเลย จะว่าไปหลายปีแล้วที่ลูกไม่ได้ไปสวนสนุก
ใช่ค่ะ ไปสวนสนุก เทียนเทียนไม่ชอบเหรอคะ ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนเป็นที่อื่นก็ได้
<sighs> เทียนเทียน
หืม
ลูกอยากไปเล่นที่สวนสนุกไหม
อยากสิคะ
งั้นเอาแบบนี้ให้พ่อกับน้าอันพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกดีไหม
ดีค่ะ
ดีมากเลย งั้นเราไปกันตอนนี้เลย <laughs> เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยฉันว่าแล้วลิงเย่ดีกว่าสีจิ้งโหรตั้งเยอะ
ได้ยินว่ากู้ชิงเจ๋อพาเทียนเทียนมาเที่ยวสวนสนุกมากับผู้หญิงคนหนึ่งด้วย อยู่ไหนกันนะ เขาคงจะไม่คิดหาแม่ใหม่ให้เทียนเทียนหรอกนะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะดีกับเทียนเทียนหรือเปล่าจะรังแกเทียนเทียนของฉันไหม แต่ฉันมีสิทธิ์อะไรไปคิดแบบนั้นจะมีใครทำกับเทียนเทียนได้แย่กว่าฉันอีก
ช้าๆหน่อยเทียนเทียน
เทียนเทียนจ้าน้าซื้ออมยิ้มให้หนูนะ ชอบไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณนะ อืม
เทียนเทียน ลูกอยากเล่นสไลเดอร์เหรอ
คุณแม่บอกว่า คุณน้าบอกว่ามีแต่เด็กไม่ดีเท่านั้นที่จะอยากเล่นสไลเดอร์
เทียนเทียนไม่ใช่เด็กไม่ดี วันนี้พ่อจะเล่นกับลูกเอง ไปกัน
เย้
เอ้ยนี่ค่อยๆเดินนะ
นางเด็กนี่เกะกะชะมัดเลย ถ้ามีมันอยู่ สายตากู้ชิงเจ๋อก็ไม่มีวันหันมามองฉันหรอก
<laughs>
แค่เล่นสไลเดอร์ธรรมดายังกลัวจนตัวสั่นขนาดนี้ เมื่อก่อนฉันทำอะไรกับลูกไว้เนี่ย
คุณกู้คะ ข้างในมืดมากเลย ฉันขอจับมือคุณได้ไหมคะ
เออ <laughs> เทียนเทียนกลัวความมืดยังไงคุณเข้าไปเล่นคนเดียวดีไหมพวกเราจะรอข้างนอก
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ ฉันจะไปซื้อน้ำหน่อย
อ๋อโอเค
<laughs> พ่อคะ หนูอยากซื้อของกินให้คุณน้าค่ะ
พ่อค้า ขอสองไม้ครับ
ลูกรู้จักเอาใจคนอื่นแล้วสินะ ฉันทำให้ลูกคอยดูสีหน้าคนอื่นตลอด
แม่คะ กู้ชิงเจ๋อก็ใช้ได้อยู่หรอกนะ แต่นางลูกติดนี่สิ แกล้งทำดีไปจะช่วยอะไร พอตอนแบ่งมรดก มันก็มาแย่งส่วนของลูกหนูอยู่ดี
แกมันโง่จริงๆ ทำให้เด็กนั่นเกิดอุบัติเหตุก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงแม่มันก็ไม่เอามันแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ตอนขึ้นรถไฟเหาะเมื่อกี้ หนูจงใจผลักมันแล้ว เสียดายที่กู้ชิงเจ๋อรับไม่ทัน ครั้งหน้า
กล้าดียังไงมาแตะต้องเทียนเทียน
ได้ยินหมดเลยเหรอ เธอเป็นใคร ขอเตือนนะอย่าเสือกเรื่องชาวบ้าน
ถ้ากูชิงเจ๋อจะแต่งกับเธอ ฉันจะพาเทียนเทียนไปทันที ถ้าเธอแตะผมลูกฉันแม้แต่เส้น ถึงตายฉันก็จะไม่ปล่อยเธอไปแน่
เมียเก่าของกู้ชิงเจ๋อนี่เอง คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน เท่าที่รู้ ที่คุณเคยทำกับเทียนเทียนเลวร้ายยิ่งกว่าฉันเยอะเลย
ฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนฉันทำไม่ดีพอ แต่ฉันไม่เคยคิดจะเอาชีวิตของเทียนเทียน ไม่เหมือนเธอ ที่รังเกียจเทียนเทียนเพราะเป็นลูกติด ถึงกับไม่เว้นแม้แต่ชีวิตของเด็ก
แล้วยังไงล่ะ ตอนนี้คุณพูดออกไปใครจะเชื่อคุณ จะบอกให้นะ ตอนนี้คุณนายกู้ชอบฉันมากกว่า ไม่ใช่คนที่ทำให้แม่เขาผิดหวังแบบคุณ
ฉันไม่สนหรอก ถ้าคุณนายกู้จะเลือกเธอเป็นสะใภ้งั้นก็คืนเทียนเทียนมาให้ฉัน เธอรังเกียจที่เทียนเทียนเป็นลูกติดแต่ฉันไม่ ฉันจะเลี้ยงลูกฉันให้โตเอง
<laughs> คุณนี่มันตาถั่วจริงๆ กู้ชิงเจ๋อดีขนาดนั้นดันไม่เอากลับไปเลือกหลินซูหยวนหน้าไหว้หลังหลอก
แต่นั่นมันก็เรื่องของฉันกับกู้ชิงเจ๋อไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาสอด
ฉันก็แค่พูดความจริง แค่นี้ก็ทนฟังไม่ได้ หลินซูหยวนตอนเรียนโทอยู่เมืองนอกก็มั่วไปทั่ว พอมีลูกแล้วก็เตะผู้หญิงคนนั้นกลับประเทศไปเลย ผู้ชายสารเลวแบบนั้นดีกว่ากู้ชิงเจ๋ออีกเหรอ ไม่เรียกว่าตาถั่วแล้วจะเรียกอะไร
อะไรนะ เดิมฉันคิดว่า หลินซูหยวน แค่อิจฉา ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำเรื่องแบบนี้ด้วย
สุยจิ้งโหล
เทียนเทียน
ตามพวกเรามาอีกทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ารบกวนเวลาของเราพ่อลูก
กู้ชิงเจ๋อคุณกำลังจะแต่งงานใช่ไหม
เส้นทางข้างหน้าของผมไม่เกี่ยวกับคุณแล้ว
กู้ชิงเจ๋อถ้าคุณจะแต่งงานจริงๆขอสิทธิ์ฉันดูแลเทียนเทียนได้ไหมคุณไปสร้างครอบครัวใหม่ของคุณเถอะแต่อย่าเอาเทียนเทียนของฉันไปเลย
คุณสวีคุณกำลังดูถูกฉันอยู่เหรอว่าเป็นแม่เลี้ยงไม่ดีฉันเพิ่งเจอหน้าก็ซื้อของขวัญให้เทียนเทียนยังพามาเที่ยวสวนสนุกอีกพอแต่งงานแล้วฉันจะเป็นแม่เลี้ยงที่ดีแน่นอน คุณก็แค่เมียเก่าอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตแต่งงานของฉันกับชิงเจ๋อเลย
เธอจะเป็นแม่เลี้ยงที่ดีได้ยังไงเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าเทียนเทียนเป็นลูกติดอยากให้ตายเพราะอุบัติเหตุ
คุณสวีคุณไปถึงประธานกลุ่มบริษัททำไมถึงใส่ร้ายคนอื่นลอยๆแบบนี้ได้ ชิงเจ๋อที่เธอพูดมันไร้สาระทั้งนั้นคุณต้องเชื่อฉันนะ
สุยจิ้งโหลเป็นคนหยิ่ง ไม่เคยโกหกใครเลย แต่อันหลิงเย่นี่ ท่าทีแบบนี้ เหมือนกับหลินซูหยวนเปียบเลยแต่ว่าให้สุยจิ้งโหลรู้จักเจ็บปวดบ้างก็ดี
เห็นไหมล่ะชิงเจ๋อไม่มีวันเชื่อคำโกหกคุณหรอก แนะนำให้คุณรีบไปเถอะอย่ามารบกวนครอบครัวเราอีกเลย แล้วพอถึงวันแต่งงานของเราอาจเชิญคุณมาร่วมดื่มฉลองด้วยนะคะ
ที่แท้ ฉันก็ชอบกู้ชิงเจ๋อมากกว่าที่คิดไว้ซะอีก พอรู้ว่าเขาจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ก็รู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้
ไปซะเถอะ อย่ามารบกวนเราอีกเลย
ก็ได้
คุณอัน ถึงแม่จะอยากให้ผมแต่งกับคุณ แต่ตัวผมยังไม่มีแผนจะแต่งงาน เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ผมต้องพูดให้ชัดเจน กลับไปแล้วผมจะพูดกับแม่ให้เคลียร์ด้วย จะได้ไม่ทำให้คุณเสียเวลาหาคนที่เหมาะสมมากกว่า
ชิงเจ๋อคุณพูดอะไรนะ ทั้งสองบ้านตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอคะหรือเพราะที่สุยจิ้งโหรพูดเมื่อกี้ทำให้คุณเข้าใจผิดที่เธอพูดเมื่อกี้ล้วนแต่บิดเบือนความจริงทั้งนั้น ฉันไม่เคยรังเกียจเทียนเทียนเลย
จริงเหรอ แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไร
มาจ้ะ
ฮะ เทียนเทียน อ่ะ
ตายจริงเทียนเทียนหนูล้มได้ยังไง มันเป็นอุบัติเหตุฉันแค่คว้าเทียนเทียนไว้ไม่ทันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอเลย
จะเป็นอุบัติเหตุหรือจงใจก็ตาม ผมก็ไปแต่งงานอยู่ดี คุณกลับไปเถอะ ผมไม่ไปส่งแล้ว ไปเถอะลูก
ฉันคิดดูแล้ว ยังไงก็อยากอธิบายกับคุณ ฉันไม่ได้ใส่ร้ายอันหลิงเย่ถ้าไม่เชื่อในมือถือฉันยังมีบันทึกอยู่เลย
สุยจิ้งโหล ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ตอนที่คุณเลือกหลินซูหยวน ผมรู้สึกแย่แค่ไหน
ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ที่ผ่านมาฉันผิดเอง หวังว่าพวกคุณจะให้โอกาสฉันได้แก้ตัวบ้างได้ไหม ต่อไปนี้ ฉันจะเป็นภรรยาที่ดี
สุยจิ้งโหล ที่ผมกับเทียนเทียนต้องการคุณมันเป็นอดีตไปแล้ว
คุณนะช่วยหลบหน่อยค่ะ